สวัสดีค่ะ ที่บ้านใครมีเหรียญเก่าๆแบบนี้ไหมคะ ที่มันดำสกปรกแบบนี้ค่ะ ซึ่งเวลาเราจะเราจะใช้เราก็จะไม่กล้าใช้อะค่ะ หรือว่าจะไปห่อเหรียญอะไรเงี้ย มันก็ไม่สมควรใช่ไหมคะ อ่านให้ดูแต่ละเหรียญนะคะ จะเป็นคราบดำ คราบรา คราบสนิม เห็นไหมคะว่ามันเก่ามากแล้ว วันนี้ค่ะ มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ จะทำให้เหรียญเหล่านี้นะคะ กลับมาใหม่เหมือนเดิมเลยค่ะ อุปกรณ์ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็คือมีทุกบ้านอยู่แล้วนะคะ ก็คือ น้ำยาซักผ้าขาวค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ ใช้สองตัวนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเหรียญที่เป็นคราบแบบนี้จะออกหรือเปล่านะคะ จะใช้ ภาชนะที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ สองอย่าง อันหนึ่งจะใช้ ไฮเตอร์ลงไป ในการทำการอันนี้นะคะ แนะนำให้ใส่แมสด้วยนะคะ เพราะว่ากลิ่นของไฮเตอร์นี่มันจะฉุนมาก น้ำส้มสายชูก็มีกลิ่นฉุนนะคะ แนะนำให้ใส่แมสดีกว่าค่ะ โอเค อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าขาวนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชู เรามาเริ่มทำกันนะคะ จะขั้นตอนแรกก็ใช้เหรียญดำๆนะคะ ใส่ไปในน้ำยาซักผ้าขาวก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เรามาดูกัน ต่อไปเราจะเอาเหรียญที่ดำๆอันนี้นะคะ มาใส่ในน้ำส้มสายชูค่ะ สังเกตนะคะ อันนี้ยังไม่ทันนั่นเลยนะคะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวก็จะเริ่มขาวขึ้น เริ่มขาวขึ้นแล้วนะคะ เราจะเริ่มจับเวลาอีกหนึ่งนาทีนะคะ หนึ่งนาทีแล้วนะคะ มาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะคะ ขอเทปก่อนนะคะ ใช้ผ้าสะอาดนะคะ คราบดำเอามาเช็ดเช็ด ดูคราบนะคะ มาดูเหรียญของเรา ใหม่ขึ้นระดับหนึ่งนะคะ ขอดูเหรียญที่อันนี้เก่าสุดนะคะ นี่นะคะ จากที่ดำดำเมื่อกี้เห็นไหมคะ หลุดออกหมดเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ จากดำแบบดำปีเลยนะคะ ดูคราบของมัน ง่ายมากนะคะ ออกง่ายมากเลย ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีนะคะ เดี๋ยวดูอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคราบราดำ จะออกหรือเปล่า ก็เช็ค ขาวจั๊วะเลยค่ะทุกคน อ่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้เช็ดนะคะ เช็ดกัน ฝั่งนี้ยังไม่ออกเท่าไหร่นะคะ แต่อีกฝั่งนี้คือขาวมากเลย เดี๋ยวฝั่งนี้จะขอแช่อีกหน่อยนึงนะคะ ขอเหรียญเก่าๆ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่ามากนะคะ ใหม่ขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นเยอะเลย ความต่างนะคะ ใหม่ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ โอเค แสดงว่าวิธีนี้ work นะคะ ไปลองใช้กันดูนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ วิธีง่ายๆกับ วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ไปลองกันดูค่ะ